เดี๋ยวมา รับรถที่ ซูชิสกูตเตอร์นะ นี่ร้านนี้นะ
มันเครื่องแห้งนี่ก็คันคันครีมก็น้ำมันเครื่องแห้ง
รถพี่จบไปเท่าไหร่นะ
สองหมื่นปะ
หรอไม่ถึงเฮียหมื่นกว่าเอง หมื่นกว่าหมื่นสี่
คันนี้สองหมื่น
คันนี้จบไปสองหมื่นกว่า เอาเลย
ขอขอขายอะไรก่อนนะพี่เพราะว่า
เอาเลยครับ
ได้ขายผ้ากองแล้ว สาเหตุหลักที่พังก็คือน้ำมันเครื่องแห้งทำให้ลูกติดลูกไหม้เสื้อเป็นรอยอันนี้คือตัวหลัก ข้อล็อก เนี่ยน็อกเลย
สีก้านแบบไหม้อะนะ
ใช่ครับ
เออดำ
ปกติมันจะขยับได้แบบนี้แต่อันนี้ก็พังนะอันนี้ก็ข้อเหวี่ยงน็อกเหมือนกัน วิธีการก็คือผ่าออกมาหมดเลย ผ่าอันนี้คือผ่าใหญ่เปลี่ยนใหม่หมดระหว่างผ่าเราก็จะเช็คให้ว่ามีอะไรที่เสียหายบ้างมัดไฟเป็นไงบ้างโม่แม่เหล็กเป็นไงบ้างแต่หลักๆเนี่ยคันนี้ก็เปลี่ยนเสื้อลูกข้อเหวี่ยงชุดประเก็น ของพี่ผมเบิกแยกตัว
อืม
รถพี่ไม่ได้เปลี่ยนชุดนี้
เออเสื้อไม่ได้เปลี่ยนสูบไม่ได้เปลี่ยน
อันนี้ก็สี่พันห้าแล้วแล้วก็ คันนี้ที่ กระทุ้งมาถึงสองหมื่นกว่าเนี่ยมันก็จะมีค่าเสียบคอมล้างลิ้นตรวจเช็คอะไรอย่างเงี้ยพี่ทุกอย่างใช้เป็นของแท้ศูนย์หมดชาร์ปข้อเหวี่ยงอ่ะจะมาคู่กันกับข้อเหวี่ยงอยู่แล้วถ้าเราเปลี่ยนข้อเหวี่ยงนี่เสื้อลูกเบิกใหม่เดี๋ยวเครื่องเนี้ยเราจะล้างให้สีแบบนี้เลยเพราะว่าไหนๆลูกค้าผ่าแล้ว เสียค่าแรงแล้วเราก็ล้างทำความสะอาด
จะหนักจะเบาอาการน้ำมันเครื่องแห้งเงี้ยจะหนักจะเบาอ่ะ อย่างของพี่ไม่ได้เปลี่ยนเยอะขนาดนี้อ่ะ
ขึ้นอยู่กับ
เออแต่คันนี้เปลี่ยนเยอะ
ความเสียหายแบบว่า สมมุติว่าคันเนี้ยความเร็วด้วยพี่แล้วก็ระดับน้ำมันเครื่องที่เหลืออยู่ในเครื่องด้วย
อืม
สมมุติว่าระดับน้ำมันเครื่องอ่ะ ปกติมันจะพันสามใช่ไหมพันสามมิลลิลิตรใช่ไหม
อ่า อ่า
สมมุติว่าคันนี้เหลือสามร้อยมิลลิลิตร แต่มาด้วยความเร็วเลย แล้วเครื่องร้อน พอข้อมันน็อกเสร็จปุ๊บลูกเบรกคือทำให้เสื้อลูกเป็นรอย
ยาว
แต่ถ้าเกิดว่าของพี่อ่ะ แค่สตาร์ท น้ำมันเครื่องมันแห้งอยู่แล้วเครื่องแม่งร้อนอยู่แล้วอยู่ดีเสียงแม่ง
อ่า ก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กก็
เปลี่ยนไปอ่ะ
อ่า
พอเสียงดังปุ๊บพี่ดับเครื่องแล้วยกมาผ่าเลย
เออ เออ
ทีเนี้ยเสื้อลูกอ่ะมันยังไม่ได้ถูกเบรก
อ่าอ่าอ่า
เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อลูก
มันยังสตาร์ทติด
ใช่
อันนี้คืออันนี้คือตายแล้วไม่ติดเลย
ใช่แล้วข้อเหวี่ยงอ่ะของพี่อ่ะมันไม่ได้ข้อเหวี่ยง น็อกแบบนี้
ติด อ่าไม่ติด
อันเนี้ยคือข้อเหวี่ยงของพี่
อ๋อ
ที่ผมเปลี่ยนอ่ะ
อ่า
มันไม่ได้ล็อกนะ
อ่าอ่าอ่า
มันสตาร์ทติดได้
อ่ามันก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก
แต่เสียงอ่ะ
พอละเออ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 
โดยปกติทั่วไปอ่ะ
ไปละ อืม
ของข้อเหวี่ยงอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมเปิด
มันต้องไม่มีเสียงมันต้องลื่นๆเลยเออ
ใช่มันต้องนิ่งๆเลย
เออ
ข้อเหวี่ยงเบิกใหม่อ่ะพี่ เห็นไหม ทำยังไงมันก็ไม่มีเสียงมันจะไม่มีระยะเลย อันเนี้ยข้อเหวี่ยงสามลูกเนี้ย ต่างกันตรงที่ว่าข้อเหวี่ยงอันนี้ข้อเหวี่ยงเบิกใหม่ ข้อเหวี่ยงเนี้ย น็อกจนสตาร์ทไม่ติดสตาร์ทยังไงก็ไม่ติดเพราะข้อมันล็อกแต่ข้อเนี้ยสตาร์ทติด ขี่ได้แต่มีเสียง เพราะข้างข้อเหวี่ยงเนี่ยมันเสียหายแล้วมันสึก ถามว่าสตาร์ทติดไหมสตาร์ทติดขี่ได้ไหมขี่ได้แต่อนาคตต่อไปก็อาจจะเป็นแบบนี้ อันนี้หนักอันนี้ไม่ค่อยมันก็เลยทำให้เสื้อลูกไม่ค่อยเป็นไร แต่อันเนี้ยเสื้อลูกพังเลยเพราะลูกมันเบรกอันนี้เนี่ยสมบูรณ์ต้องเป็นอย่างนี้เนี่ย ไม่ขยับไม่อะไรเลย อันนี้คือข้อใหม่
มันสามารถเอาไปแก้โดยการแบบเอาไปกลึงหรือเอาไปทำอะไรได้ไหมซ่อมได้ไหม
เอ่อซ่อมได้แต่แต่มันก็จะไปในสาย modify แล้วที่เปลี่ยนสลักยืดชัก
อ่า
แต่อันนั้นอ่ะเราก็จะไปควบคู่กับพวกทำลูกทำอะไร
อ่าแต่คือถ้าเอาไปซ่อมเนี่ยเหมือนเอาไปกลึงมาทำอะไรอย่างนี้เราต้อง modify ทั้งหมดเลย
ถ้าเอามาซ่อมเพื่อที่จะให้มันเหมือนเดิมใช้กับรถลูกเดิมอ่ะถามว่าได้ไหมได้
ใช่ ใช่ ได้
แต่ค่าซ่อมอ่ะมันก็อยู่ประมาณแบบสองพัน
อ่า
สองพันกว่าบาท
อ่า
สู้เราเบิกใหม่สามพันห้ามันได้แท้ศูนย์มาเลย
อ่ากิ้งกิ้งเลย
เรา แล้วเราไม่ต้องมานั่งพะวงว่าเขาจะอัดโอเคไหมศูนย์มันจะตรงไหม
จบ
เอ่อเวลาสวมเวลาใส่ไปแล้วมันจะสมบูรณ์หรือเปล่าเราเพิ่มใช้ตัวเงินเพิ่มมาประมาณพันกว่าบาทเพื่อที่จะจบปัญหา
จบกว่า ว่างั้นเถอะ
ได้ดีกว่า
น้ำมันเครื่องที่มันแห้งเนี่ยมันมันแห้งเพราะว่า
น้ำมันเครื่องที่มันแห้งมันแห้งเพราะว่ามีสามสามสามอาการด้วยกันหนึ่งน้ำมันเครื่องรั่ว รั่วตามพวกประเก็นเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างที่สอง ก็คือเป็นที่ในส่วนของระบบเครื่องยนต์ ลูกสูบแหวนห่างแหวน แหวนลูกสูบมีปัญหาซีลก้านวาล์วมีปัญหาอะไรเงี้ยทำให้กินน้ำมันเครื่องข้อที่สามคือใช้น้ำมันเครื่องไม่ตรงสเปคมันรถมันเป็นชาร์ปข้อเหวี่ยงเวลาใช้น้ำมันเครื่องเนี่ยต้องใช้สังคอร้อยถ้าเกิดว่าลูกค้าไปใช้แบบธรรมดาที่ไม่ใช่สังคอร้อยอ่ะมันก็ทำให้เครื่องร้อนมากกว่าปกติก็ทำให้น็อกก็จะต่าง
ก็วิธีป้องกันก็คือถ่ายน้ำมันเครื่องให้มันตรง
ใช่น้ำมันเครื่องให้มันตรงระยะ
ใช้น้ำมันเครื่องให้ถูกเบอร์ อืม
แล้วก็ใช้น้ำมันเครื่องที่ตรงตามรถมันต้องการแล้วก็เช็คดูเกี่ยวกับพวกน้ำมันซึมน้ำมันรั่วไหมแต่พวกเครื่องห้องเครื่องยนต์อ่ะเราเช็คไม่ได้อยู่แล้วว่า เอ้ยซีลมันรั่วหรือเปล่า
อ่า
หรือว่าแหวนลูกสูบแม่งรั่วหรือเปล่าเราก็ใช้วิธีการโดยที่ว่าบ้านๆเลยคือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไป ห้าพัน โลก็คือครบครบระยะปุ๊บเปลี่ยนถ่ายใช่ไหม
อืม
ใช้น้ำมันเครื่องที่ตรงสเปคมันเสร็จปุ๊บ ผ่านไป สองพัน โลเราเช็คก้านว่ามันพองขนาดไหน ผ่านไปอีก สองพัน โลเราเช็คก้านถ้าเกิดว่าผ่านไป สี่พัน โลแล้วแล้วน้ำมันแม่งแห้งเลยอะแสดงว่า ในห้องเครื่องยนต์มีปัญหาแล้ว
สอนวิธีเช็คก้านหน่อยดิ
ก้านวัดน้ำมันเครื่อง ก้านวัดน้ำมันเครื่องเนี่ยเวลา เราเปิดออกมาไม่ว่าจะ
ต้องต้องทำตอนเครื่องเย็นปะ
ก็ ถามว่าเครื่องร้อนก็ได้นะแต่ว่าต้องทิ้งไว้ประมาณสักระยะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ เนี่ยแต่ตอนเนี้ยเนี่ยรถจอดทิ้งไว้นะจอด
อ่า
จอดนานเลยจนแบบเนี่ยไม่ได้สตาร์ทเลยคอแห้งเลย
ไม่ได้สตาร์ทอ่า อ่าเย็นอ่าโอเค
โดยปกติทั่วไปอ่ะ อันนี้รถเขาหลายปีแล้ว
อ่าฮะ
ไอ้ สีเหลืองๆมันอาจจะหายไปปกติมันจะมีสี แต้มเหลืองๆอยู่ประมาณช่วงนี้
อ่าอ่าอ่า
ทีนี้ถ้าเกิดว่า
บอกระยะ
เราไม่มีสีเหลืองเรานับเป็นส่วนเลย
อืม
นับเป็นสามส่วน
อืม
หนึ่งส่วน สอง
อ่า
ก็คือ หนึ่งในสาม
โอเค
เอ่อเวลาเสียบเข้าไปเนี่ยปุ๊บ โดยที่ไม่ต้องหมุน ไม่ต้องหมุนนะแล้วดึงขึ้นมาเนี่ย มันต้องมีให้ได้ประมาณนี้
เศษหนึ่งส่วนสาม
เศษหนึ่งส่วนสาม
โอเค
ห้ามขาดมากกว่านี้
โอเค
แต่ถ้าเกิดว่าเราหมุนเข้าไปแล้วอะ
อ่า
ถ้าเราหมุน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 เนี่ยดึงออกมาเนี่ย
อ่าหมุนจนสุด
มันต้องมีนี่ เห็นไหมอย่างคันเนี้ยเนี่ยมีประมาณเนี้ย
โอเค โอเค โอเคต้องเป็นเศษสองส่วนสามขึ้นไปแล้วโอเค
ใช่เศษสองส่วนสาม อันนี้คือสมบูรณ์แต่คันเนี้ยเพิ่งผ่าเครื่องไปเพิ่งเติมน้ำมันเครื่องไป มันก็เลยจะเยอะกว่าไอ้นี่นิดนึงเพราะว่าน้ำมันเครื่องมันยังนองอยู่ข้างล่างอยู่แล้วก็เอ่อยังไม่ได้สตาร์ทมันก็จะมีเนี่ย
อืม
ขนาดนี้เลยเห็นไหมเอ่อบางทีอ่ะ ซีลยางตรงนี้ของลูกค้ามันเสื่อมหรือว่ามันตามการใช้งานอะไรอย่างเงี้ยซีลยางที่ที่ที่ไอตัวเนี้ยมันจะมีซีลยางอยู่เห็นปะ
ซีลยาง อ๋อแป๊บนึงนะ อ่ามันจะมีซีลยางอยู่
ถามว่าเราเราหมุนมืออะแน่นๆอะได้ไหมได้นะ แต่บางคันอ่ะมันอาจจะมีแบบน้ำมันซึมตามขอบตามอะไรอย่างเงี้ยทำให้ตรงเนี้ยมันดำมันเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เอาให้มันแน่นเลยก็คือใช้ครีมดีกว่าเราจะได้ไม่ต้องมันลุ้นความเสี่ยงว่ามันจะหลุดไหมมันจะคายไหมอะไรอย่างนี้ด้วย
โอเค อืม เรียบร้อยเรื่องน้ำมันเครื่องแห้ง
ใช่คันนี้ก็สองหมื่นนะพี่ ชุดเนี้ยสองหมื่นกว่าบาท